สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอประกาศขายรถบรรทุกมือสองกันอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ วันที่ 22 นะครับมีนา 67 นะครับ ก็มาประกาศขายรถบรรทุกมือสองกันเช่นเดิมนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็มีรถจำนวน2พ่วงนะครับ พ่วงที่โชว์อยู่ช่วงต้นวิดีโอก็เป็น ตัว Isuzu Deca นะครับแล้วก็มา เป็นตัว Hino Perfia นะครับ จำนวน2พ่วงนะครับในคลิปเดียวกันนะครับ ในคลิปเดียวกันก็มีรถจำนวน2พ่วงนะครับก็พ่วงแรกก็ ที่โชว์อยู่ด้านหน้าวิดีโอก็เป็นฮีโน่ ขอโทษนะครับเป็น Isuzu Deca 270 แรงม้าแม่ลูกเหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้ก็จะให้ชมเป็นฮีโน่เปอร์เฟียนะครับเพราะในคลิปนี้มีรถจำนวน2พ่วงนะครับในคลิปเดียวกันนะครับ ราคาก็ใกล้เคียงกันนะครับ ส่วนตัวฮีโน่เปอร์เฟียตัวนี้เครื่องยนต์360แรงม้านะครับคันเร่งสาย K13C นะครับ360แรงม้า ราคาประกาศขายกันอยู่ที่ 1,420,000 นะครับ แม่ลูกกระบะดั้มเกษตรนะครับรถสวยนะครับ ยางตัวแม่ก็อยู่ที่ 90% เลยครับยางค่อนข้างใหม่นะครับตัวลูกก็ยางโอเคอยู่นะครับยังใช้งานได้อีกนานนะครับ แม่ลูกราคาประกาศขายกันอยู่ที่ 1,420,000 บาทนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีการเคลื่อนไหวขยับให้คุณลูกค้าได้เห็นช่วงท่าของมุมต่างๆนะครับ ก็จะได้มองภาพออก โดยรวมนะครับ เครื่องดีนะครับเครื่องโอเคเลยนะครับเครื่องดีมากๆเลยนะครับ เครื่องดีคัสซีสวยนะครับตัวนี้กระบะแม่ลูกก็ยาวมันอยู่ตัวละ7 เมตร 20นะครับเป็นอู่สุพรรณชัยนะครับ สีดีมากเลยนะครับสีไม่ตกนะครับสีสวยมากเลยนะครับ ประกาศให้คุณลูกค้าทราบนะครับทุกๆคลิปนะครับที่นำเสนอนะครับการันตีว่าไม่มีภาพเก่า มา ให้ชมกันนะครับเพราะจะเป็นภาพปัจจุบันที่ประกาศขายในวันนั้นๆเลยนะครับ ไม่เอาภาพเก่ามาประกาศขายกันนะครับ จะใช้ภาพใหม่นะครับภาพที่ ประกาศขายกันในวันนั้นๆเลยนะครับ ไม่ใช้ภาพเก่าภาพที่ถ่ายมาหลายปีอะไรประมาณนี้ไม่เอานะครับ ต้องของจริงนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับ ที่กดติดตามมาอยู่ทางช่อง YouTube นะครับและ Facebook นะครับ ก็เผื่อท่านหนึ่งท่านใดนะครับเพิ่งจะเลื่อนมาพบเห็นนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับสำหรับช่อง YouTube นะครับ ก็จะมีนำเสนอกันอยู่ เกือบจะทุกๆอาทิตย์นะครับ ถ้ามีรถนะครับ ตัวนี้ก็รถสวยนะครับนี่เลยครับ ตัวแม่นี่ก็ยางอยู่ที่ 90-95% เลยนะครับ ตัวลูกก็ยางดีนะครับ พร้อมใช้ กระบะสวยไม่เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ สำหรับพวกนี้งานที่ผ่านมาก็วิ่งพืชผลเพื่อการเกษตรก็คือวิ่งข้าวโพดเป็นหลักนะครับ วิ่งข้าวโพดวิ่งข้าวเปลือก วิ่งมันสำปะหลังอะไรประมาณนี้นะครับ รถสวยพร้อมใช้นะครับ สนใจก็ add ไลน์ทักทายเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ที่มีไลน์ก็โทร 087 948 1821 นะครับ สำหรับ2พ่วงนี้อยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอดอนเจดีย์นะครับ คลิปของกระผมที่ลงประกาศส่วนใหญ่จะเป็นรถในสุพรรณเกือบจะทั้งหมดนะครับ เกือบจะ 100% เลยนะครับ ทุกๆคลิปนะครับ ก็สนใจก็ทักทายเข้ามาชมรถกันได้นะครับ ราคาประกาศขายกันอยู่สำหรับพวกนี้นะครับ ก็ย้ำอีกครั้งนะครับ 1,420,000 บาทนะครับ นี่เลยครับเครื่องยนต์สวยๆนะครับที่ขอโทษนะครับ K13C คันเร่งสายนะครับ เครื่องการันตีนะครับ เครื่องสวยมากเลยนะครับ การันตีได้เลยนะครับ เครื่องทรงรูปทรงต่างๆนะครับรถทรงสวยนะครับ ยางก็โอเคอยู่นะครับ สนใจจะชม พ่วงไหนก็ทักทาย add ไลน์เข้ามาได้นะครับ ก็ คลิปที่ลงไปก่อนหน้านี้อีก 2-3 คลิปก็รถก็ยังอยู่นะครับ ก็สนใจจะมาดูรถก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ แต่รถอยู่ในเขตจังหวัดสุพรรณทั้งหมดนะครับ แต่ก็จอดอยู่ประมาณ 2-3 จุดนะครับ อาจจะดูพ่วงไหนเป็นพิเศษนะครับ ก็ทักทาย add ไลน์เข้ามานะครับ ก็จะได้ปักหมุดให้คุณลูกค้าได้มา ตรงจุดที่ต้องการชม รถพ่วงนั้นๆนะครับ แต่ระยะทางที่จอดกันอยู่ความห่างไกลก็ไม่ไกลกันจนเกินไปนะครับ เพราะอยู่ในจังหวัดสุพรรณทั้งหมดนะครับ ห่างกันอยู่ก็ประมาณ 40-50 โลประมาณนี้นะครับ แต่ละจุดนะครับ ก็อย่าลืมโทรกันมาแล้วกันนะครับ สนใจจะมาชมรถนะครับ เบอร์โทรศัพท์อีกเบอร์หนึ่งที่ติดต่อได้ก็ โทร 0926670899 ก็ได้นะครับ เป็นกระบะดำแม่ลูกนะครับ ทรงสวยกระบะสวยนะครับ สีก็ไม่ซีดไม่ตกนะครับ เป็น สีสวยมากเลยนะครับ เป็นอู่สุพรรณชัยนะครับ แม่ลูก ตัวแม่เขากระบะยาวอยู่ที่7เมตร20นะครับ ตัวลูกก็ยาวอยู่ที่7เมตร20นะครับ สนใจอยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็แอดไลน์ทักทายเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ที่มีไลน์ก็ย้ำอีกครั้งนะครับ โทร 0879481821 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีรถจำนวน2พ่วงนะครับ เดี๋ยว ท่านก็จะได้ชมอีกพ่วงหนึ่งนะครับ เป็น Isuzu Deca 270 แรงม้านะครับ ก็ต่อจาก คลิปเดียวกันนี้นะครับ ต่อจากรายการของ Hino Perfia ตัวนี้นะครับ อยู่ในคลิปเดียวกันจำนวน2พ่วงนะครับ ส่วนตัว Isuzu Deca นะครับ270 แรงม้าแม่ลูกก็อยู่ที่ราคา 1,450,000 นะครับ ตัวหลังนะครับ ตัวที่ กำลังชมอยู่นี่เป็นราคา 1,420,000 บาทนะครับ การันตีว่าเครื่องดีนะครับ ขับพริ้วนะครับ ยางดีนะครับ คัสซีสวยกระบะสวยนะครับ ท่านใดจะเป็นผู้โชคดีได้รับไปทั้งสองพ่วงนะครับ รถสวยนะครับ แม่ลูกราคาประกาศ 1,420,000 บาทนะครับ สนใจจะมาชมรถก็แอดไลน์เข้ามานะครับ จะได้แชร์พิกัดให้นะครับ อยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอดอนเจดีย์นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับ ที่กดติดตามมาอยู่ทางช่อง YouTube และ Facebook นะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้ายังไม่ถูกใจก็ฝากกดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็อาจจะตรงสายงานของท่านนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถพ่วงรถบรรทุก10ล้อ6ล้อประมาณนี้นะครับ มานำเสนอกันเกือบจะทุกอาทิตย์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะดูยาวไปหน่อยนะครับ ก็จะให้ชมกันแบบชัดๆนะครับ ต่อเนื่องกันแบบยาวๆนะครับ จะได้ตัดสินใจเดินทางได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะครับ ที่อยู่ต่างจังหวัด ทางแถบภาคอีสานก็มีเยอะภาคใต้ภาคเหนือนะครับ หลายภาคนะครับ ที่กดติดตามกันอยู่นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่กดติดตามแล้วก็ มีคอมเมนต์ทักทายมีแอดไลน์โทรเข้ามานะครับ ก็ โทรได้ตลอดนะครับ ถ้าผู้ประกาศไม่หลับนะครับ ก็ยินดีรับได้ตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางคอมเมนต์เข้ามาทางช่อง YouTube ก็ได้นะครับ สนใจก็มาชมรถกันนะครับ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่กดติดตามกันอยู่นะครับ ก็คลิปนี้ถ้ายังไม่ถูกใจก็กดติดตามไว้นะครับ คลิปนี้ก็รู้สึกว่าจะยาวไปนิดหนึ่งไหมครับ ถ้ายาวก็ทักทายคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยววันหลังจะได้ทำให้สั้นไปกว่านี้นะครับ จำนวน2พ่วงนะครับในคลิปเดียวกันนะครับ เป็นรถสวยดีก็เลยถ่ายให้ได้ชมกันแบบค่อนข้างยาวหน่อยนะครับ คัสซีการันตีเลยนะครับคัสซีสวยนะครับตัวนี้ ลืมประชาสัมพันธ์ลืมบอกนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์อีตันนะครับคุณลูกค้าเข้าไร่อ้อยขึ้นเขาได้เลยนะครับ เครื่องยนต์ K13C 360 แรงม้านะครับ ส่วนเกียร์เป็นเกียร์อีตันนะครับหรือบางท่านก็เรียกว่าเกียร์ฟูลเลอร์นะครับเข้าไร่อ้อยขึ้นเขาได้เลยนะครับ ฟันธงเลยนะครับความพร้อมนะครับขึ้นเขาเข้าไร่ได้เลยนะครับ พื้นของกระบะนะครับไม่เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับสวยๆเลยนะครับไม่มีหลุมมีบ่อเพราะรถไม่ได้วิ่งหินวิ่งทรายนะครับวิ่งแต่พืชผลเพื่อการเกษตรนะครับ วิ่งข้าววิ่งข้าวเปลือกวิ่งมันสำปะหลังวิ่งข้าวโพดประมาณนี้นะครับ ตัวนี้น้ำหนักบนหลังถนนก็ใส่ของกันได้29 ตันกว่านะครับ ไม่แบกไม่เกินนะครับ แต่สภาพรถโดยรวมก็พร้อมลุยนะครับ บรรทุกอ้อยก็ใส่กันได้แบบ จุใจเต็มที่ได้เลยนะครับเพราะช่วงล่างรองรับนะครับช่วงล่างก็เป็น ZM 10 น็อตนะครับ เครื่องก็เป็น K13C 360 แรงม้านะครับ เกียร์อีตันนะครับ ขึ้นเขาเข้าไร่ได้เลยนะครับ ช่วงล่างใหญ่เกียร์ใหญ่นะครับ ฮีโน่ 360 แรงม้านะครับ เครื่องยนต์ K13C 360 แรงม้านะครับ เกียร์อีตัน คันต่อไปนะครับเป็น Isuzu Deca นะครับ นี่เลยครับ Isuzu Deca 270 แรงม้ายูโร2นะครับ ตัวลูกเป็น 3 คันแท้ยาว7เมตร20นะครับ ตัวแม่ก็เป็นรถห้างนะครับ ยาวกันอยู่ที่ประมาณ6เมตร20นะครับ ถ้าจำไม่ผิด เครื่องเดิมเกียร์เดิมหัวเดิมนะครับ เกียร์ก็เป็น ZF นะครับ ตัวนี้ก็พร้อมลุยเข้าไร่ขึ้นเขาได้เลยนะครับ เป็นรถห้างนะครับ 6SD1 นะครับ 270 แรงม้ายูโร2นะครับ FXZ นะครับ นี่เลยครับ พร้อมลุยนะครับ ขึ้นเขาได้เข้าไร่ได้ งานที่ผ่านมารถคันนี้ก็วิ่ง เป็นพวกข้าวเปลือกพวกรำพวกปลายประมาณนี้นะครับรถงานไม่หนักนะครับ ตัวแม่ยางใหม่เลยนะครับ10 เส้นลูกก็สภาพยางก็อยู่ที่ 90% นะครับ แต่ตัวแม่ยางใหม่เลยนะครับ10 เส้นราคาประกาศขายกันอยู่ที่ 1,450,000 นะครับสำหรับพ่วงนี้ Isuzu Deca 270 แรงม้านะครับ Euro 2นะครับตัวนี้ ราคาประกาศขายกันอยู่ที่ 1,450,000 บาทตัวแม่ยางใหม่10 เส้นนะครับ สภาพตัวลูกก็ยางก็อยู่ที่ประมาณ 8-90% นะครับยางตัวลูกนะครับ คัสซีสวยนะครับรถไม่เคยวิ่งหินวิ่งทรายมาก่อนนะครับ รถสวยนะครับตัวลูกกระบะยาวกันอยู่ที่7เมตร20นะครับ เป็น3คานแท้นะครับเป็นกระบะอลูมิเนียมนะครับตัวลูก ตัวแม่เป็นกระบะเหล็กเกษตรนะครับความสูงของกระบะก็เท่ากันนะครับแม่ลูก ลูกเป็น3คานแท้นะครับยาวกันอยู่ที่7เมตร20นะครับ คัสซีสวยมากๆเลยนะครับตัวนี้ ทั้งตัวเมื่อกี้ด้วยนะครับ ส่วนใหญ่จะรีวิวกันแบบรถที่ไม่เป็นสนิมนะครับรถที่ไม่มีคัสซีเป็นแผลเป็น สนิมใหญ่ๆลงอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ จะมารีวิวกันเฉพาะรถที่สวยๆจริงๆนะครับรถมือสองก็จริงนะครับ เวลาลูกค้าเดินทางมาจากต่างจังหวัดไกลๆนะครับพอมาเห็นบาดแผล ที่เป็นสนิมแผลใหญ่ๆก็รู้สึกว่าจะผิดหวังนะครับ แต่ที่รีวิวนี่ก็มีการตรวจสอบแล้วทุกคันนะครับไม่มีบาดแผลแบบนั้นนะครับ ถึงจะมารีวิวนำเสนอกันนะครับเพื่อที่จะ ลูกค้าเดินทางมาไกลๆจะได้ไม่เหน็ดเหนื่อยนะครับพอเห็นบาดแผลพวกนี้แล้วก็จะเหนื่อยนะครับ เครื่องหลวมเกียร์หลุด คัสซี สนิมกินประมาณนี้นะครับก็จะอ่อนล้านะครับรู้สึกว่าเดินทางมาไกลๆแล้วเหนื่อย แต่ที่กับผมรีวิว ทุกๆคลิปนี้นะครับการันตีได้เลยนะครับ รายการที่ประกาศประชาสัมพันธ์ไปเมื่อตะกี้ไม่มีแน่นอนนะครับ ความผิดพลาดลักษณะแบบนั้นจะไม่มารีวิวนะครับ เครื่องหลวมคัสซีเป็นสนิมอย่างนี้ไม่รีวิวนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่จะมานำกันแต่นำเสนอกันแต่รถสวยๆนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไกลๆก่อนจะออกเดินทางก็โทรมาก่อนนะครับ เบอร์โทรศัพท์ที่มีไลน์ก็โทร 0879481821 นะครับ หรืออีกเบอร์หนึ่งก็โทร 0926670899 ก็ได้นะครับ โทรได้ตลอดนะครับ ถ้าผู้ประกาศไม่หลับนะครับ ก็คือรับได้ตลอดนะครับ หัวเดิมเกียร์เดิมเครื่องเดิมนะครับ Isuzu Deca 270 แรงม้า Euro 2 นะครับตัวนี้ ตัวลูกเป็น3คานแท้นะครับ ยาว7เมตร20นะครับนี่นะครับกันชนก็เป็นแบบแต่งเท่แต่งหล่อมาแล้วนะครับหุ้มเลสเลยนะครับนี่นะครับ สวยๆนะครับพร้อมใช้ภายในก็ครบๆนะครับเบาะก็ไม่มีขาดเลยนะครับ เกียร์ดีเครื่องดีนะครับเครื่องแน่นๆฟิตๆเลยนะครับตัวนี้ พร้อมใช้นะครับ สนใจก็มาชมรถกันได้นะครับหรืออยากจะได้รูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดเพิ่มเติมก็แอดไลน์เข้ามานะครับ เบอร์โทรศัพท์ที่มีไลน์ก็โทร 0879481821 นะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้ายังไม่ถูกใจนะครับก็ฝากกดติดตามกันไว้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็อาจจะตรงสายงานของท่านนะครับ ก็สนใจอยากจะสอบถามรายละเอียด ก็แอดไลน์ทักทายเข้ามาได้นะครับ จะซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับทักทายพูดคุยได้นะครับ สำหรับคลิปนี้อาจจะแลดูยาวหน่อยนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมมาชมแล้วเกิดความเบื่อหน่ายก็ต้องขอโทษนะครับเดี๋ยวคลิปหลังจะให้สั้นกว่านี้หน่อยนะครับ เพราะคลิปนี้ก็ได้มีการตัดต่อไปแล้วนะครับก็รับชมกันไปเรื่อยๆแล้วกัน ก็พยายามนำเสนอหลายๆภาพหลายๆมุมให้เห็นกันชัดๆนะครับ คุณลูกค้าอยู่ไกลๆต่างจังหวัดนะครับจะได้ตัดสินใจเดินทางมาเยี่ยมชมกันได้นะครับ เห็นวับๆแวบๆก็อาจจะไม่กล้าวิ่งมานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบวิดีโอแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่กดติดตามนะครับสวัสดีครับ